ผลแล้วก็คืออัดแล้วนะ
ตอนนี้เรามาล่องแก่งกันอยู่นะคะ รู้สึกว่าหัวเรือ <laughs> เราไปคนละทาง ดูคนพายค่ะ คนพาย <laughs> ตอนแรกอะสาพาย ไม่เอาต้นไม้ <laughs> นอนลง นอนลง โอเค นอนลง นอนลง โอ้ โอ้ อ้าว ติดไปไม่ได้แล้ว อีลิน เอาติดหินค่ะ ติดหิน ขอบคุณ ดูชมหน้าคน คนทำ เออ
ไม่หลบดิ
ปลอดภัยค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางต่อด้วยโขดหินต่างๆนานา
เฮ้ยทำไมคนเห็นตรงนี้เยอะจังวะ
โอ้โหโขดหินเยอะมาก มากค่ะ กูว่ามึงออกจากตรงนี้ดีกว่าลิน อันนี้
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เราออกมาแล้วค่ะ เราผ่านแอ่ง เรา โอ้ โอ้โห โอ้จะลงไปยังไงเนี่ย โอ้ โอ้แม่เจ้า พระเจ้าจอร์จพระเจ้า
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยว อีมันว่ะ น้ำเต็มเรือเลยค่ะ อีลินเป็นไงบ้าง
เหนื่อยสัตว์ เหนื่อยมากค่ะเหนื่อย
เป็นไงบ้าง
เหนื่อยมากตอนนี้
สบายดี ยังสบายดีค่ะ สู้ๆ เป็นยังไงบ้างคะ ไอ้นี่โขดหิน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 
เฮ้ยเขาไม่มีป้ายบอกทางว่าเป็นโขดหินที่จะรู้ไหม
เรือติดเรือติดติดหินเรือติดหิน
เอาไงต่อคะ
เรือติดหิน
ไปตามร่องน้ำค่ะเราเราไม่ต้องทำหรอก
อ่าไป ตามร่องน้ำแต่ว่าหินเบลเลอร์เลยค่ะชนค่ะชนไม้ไม่ชน น้ำเชี่ยวมากอยากจะบอก อยากจะบอกน้ำเชี่ยวโคตรกิ่งไม้ค่ะนอนค่ะ
เฮ้ยนี่มันตามไปตามน้ำนะเว้ย
นี่มันฮามากมึงดูโหเส้นทางอีกยาวไกลค่ะทั้งหมดหกกิโลกับการพายทั้งหมดสองชั่วโมงตอนนี้พายไปได้ประมาณสิบนาทีกูอยากกลับแล้ว อีนี่เข้าต้นไม้ ติด
อ้าว
ติดจ้าติดจ้าไปไหนไม่ได้จ้า ต่อไปนะคะ จะต้องเลี้ยวเลี้ยวเข้าขวา เลี้ยวเข้าขวาพัทลินเลี้ยวเข้าขวา เลี้ยวเข้าขวาต้นไม้เยอะโคตรแต่ไม่เอาต้นไม้นะคะพัทลินขาซ้ายจ้า น้ำเชี่ยวนะจ๊ะอยากจะบอกดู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  มีคนจะแซงเราค่ะ
นั่นไงโอ้ยหมายเลขหมายเลข
เขามีสตาฟอ่ะเราไม่มี
เรียกหมายเรียก โอ้
โอ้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 
นั่นไงนั่นไง
ตรงต่อไปค่ะ
นั่นไง
ตรงต่อ
เรา
มี นอนจ้า อันนี้เป็นไกด์ของเรานะคะ อยู่ตรงนี้ <laughs>
วันนี้กลับไปปวดข้อมือจ้ะ
อ่าจ้า น้ำเชี่ยวกราดจ้า เฮ้ ฝน ฝนหยุดแล้วนะคะ ตอนนี้ฝนหยุดแล้ว
เหนื่อยมาก
คนพายเหนื่อยแล้วจ้ะ โอ้โอ้โอ้น้ำเชี่ยวมาก อยากให้เห็น อยากให้เห็น ดูดูดู แต่เราไม่ได้ผ่านเข้าไป ถ่ายทำไม สุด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  สุดสุด นอนนินนอนนอนต้นไม้นอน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  นี่ค่ะเจอเจอเจอแก เฮ้ยพี่หนูแตกแล้วนะเฮ้ยอีลินอีลินข้างหน้าหินหินหิน
จ๋าเหนื่อย
จ้าตอนนี้น้ำเริ่มสงบนิ่งแล้ว ทุกคนหยุดอยู่ตรงนี้หยุด
เหนื่อยมากอ่ะ
กันนาค่ะ ทุกคนหยุดตรงนี้หยุดทำไมคะ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ทุกคนหยุดตรงนี้ หยุดทำไมคะ ไม่ไปต่อจ้ะ รอกันใช่ไหม
เฮ้ยเรากลับมานานแล้วเว้ย
หรือเหนื่อย หรือยังไง
เอาแล้วเว้ย
เริ่มไปต่อแล้วจ้า
ครับเรือลูก